เอาล่ะสวัสดีครับอยู่กับ Jack โฟคิงเหมือนเดิมครับ วันนี้มาทำอะไรวันนี้มาแนะนำรถน่าใช้หนึ่งคันแล้วกันบอกว่าเออจะว่าแนะนำได้ไหมแนะนำด้วยรีวิวด้วยแล้วกันนะครับโอเค เบลแดงๆแบบนี้ เอ๊รุ่นอะไรนะเบาะ bucket seat แบบนี้ทรงนี้ เอ๊รุ่นอะไรนะ คุณคุณไหมเอาล่ะหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วแหละว่าต้นคลิปเนี่ยที่ผมถ่ายเป็นไอ intro มาเนี่ย มันเป็นรุ่นอะไรมันน่าใช้ยังไงราคาประหยัดยังไงโอเค ไปดูกันดีกว่าครับว่าทุกอย่างสภาพโดยรวมเลขไมล์เท่าไหร่ รุ่นอะไรไปไปดูกันดีกว่าครับ นี่เลยครับ มากับรุ่น Mercedes-Benz C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นตัวสุดท้ายและเป็นตัว rare item อีกหนึ่งคันนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้แทบจะไม่เห็นในท้องถนนด้วยนะ ต้องต้องย้ำว่าตัวล็อตสุดท้ายตัว AMG Sport Plus ด้วยเนี่ยนะครับ โอเค สวยเลยนะ ต้องบอกเลยว่าโดยรวมปีมันอาจจะลึกนิดนึงนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่ายังทุกอย่างยังสวยยังหล่อยังเท่มันให้ความเซ็กซี่นะครับ ให้ความคลาสสิกของเบนซ์นะครับมามาดูข้างใน ดูดีนี่ ที่บอกเลยว่าที่ไม่เหมือนกันนี่คือเพราะอะไรหนึ่งเลยเนี่ยเบาะตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะ bucket seat Alcantara และหนังตัดนี่หนังตัด Alcantara นะครับ แล้วก็ดำด้ายแดงแบบนี้stitching จีสีแดง belt สีแดงนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าสภาพทุกอย่างเนียบเนียบนะครับ บอกเลยว่าไม่โทรมไม่ช้ำไม่เบาะไม่เหี่ยวไม่ย่นยังตึงเบาะยังนั่งสบายอยู่นะครับ แล้วดูคอนโซลกลางตรงนี้ ยังเหนียว เอ้ย ไม่ใช่เหนียว ยังแน่นนะครับ ยังไม่มีเหนียวต้องพูดอย่างนี้ ไม่มีเหนียวยังแน่นยังลื่นเลยเห็นไหมรูปเนี่ยถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ย ถ้ารถปีประมาณนี้นะ จะแอบเหนียวนิดนึงนิดนึงนะครับหลายหลายคนหลายๆคนที่ที่ใช้รถยุโรปมาแล้วนะครับ ก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ นี่หืมเก๊ะมีให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หัวเกียร์แบบคลาสสิกแบบนี้ถุงถุงหัวเกียร์นี่ดำด้ายแดงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ช่องวางแก้วน้ำนี่มีมาให้สองช่องนะครับ แมปแมปมีแมปแมปด้วยนะ <laughs> โอเคครับ แล้วก็นี่ ช่องวางของตรงนี้เอ้ยรู้สึกว่านี่เป็นปลั๊กอะไรอะเสียบ โอ บี ดี เหรอ ไม่ใช่ดินะอันนี้น่าจะเป็นตัวอัปเกรดเฟิร์มแวร์หรือเปล่า อัปเกรดเฟิร์มแวร์แล้วก็นี่อีกช่องหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type Type A ให้หนึ่งช่องแต่ของก็พอสมควรนะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกตรงหนึ่งนี่ เป็นช่องวางของต้องบอกกันว่านี้มันไม่ใช่ช่องที่ไม่ใช่ที่เขี่ยบุหรี่นะ เป็นช่องวางของนะครับ ถ้าใครเอาไปเขี่ยบุหรี่หรือว่าโดนความร้อนนี่มีสิทธิ์ละลายได้นะนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีที่จุดบุหรี่มาให้นะครับ สิบสอง โวลต์ max สุด สิบห้า วัตต์ เอ้ย สิบห้า แอมป์นะครับ โอเค นี่ต้องบอกเลยว่าความเป็นคันนี้เนี่ย ความเป็นสแตนเลสนะครับ ดูดิ ลายสแตนเลสมันช่างมันสวยนะ จริงๆมันเป็นลายสแตนเลสที่สวยนะ รู้สึกว่าเป็นสแตนเลสจริง รู้สึกว่ามันความเป็นเหล็กเย็นๆน่ะ เข้าใจอารมณ์เหล็กเย็นๆมากมันพูดไม่ถูกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ตรงฝาประตูด้านข้างนะครับ นี่ดูพร้อมกันเลย นี่เบาะปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Seat อีก สาม จุดพร้อมเบาะคู่หน้านะครับ มีมาให้แล้วนะ อู้ทำเป็นเล่นนะครับ แล้วก็อุ้ยเหมือนสแตนเลสเลยอ่ะ อันเนี้ยเพราะก่อนอันนี้ก็สแตนเลสแล้วก็นี่เหมือนสแตนเลสเนาะ เหมือนไปมันดูดิ ความเป็นสตินโคมสวยนะ ผมชอบแนว แนวนี้มันให้ความหรูหราดูสปอร์ตนะครับ โอเค แล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็น Alcantara เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ soft ออก soft touch นะตรงเนี้ย เนี่ย soft touch soft touch นี่ soft touch เอ้ย นี่ก็นี่ก็ Alcantara ตัดด้ายแดง ดูดิ ตัดด้ายแดงนะครับ นี่ก็ soft touch นะครับ ไม่ใช่พลาสติกก็แก๊กนะ โอเค มาดูตรงอ่าข้างบนบ้าง อ่า หลังคาเป็นข้างบนเป็นผ้าใบสีดำนะครับ ดูดิ นี่ อ่า ความเป็นคลาสสิกของเบนซ์นะครับ ยังอยู่ครบ ยังอยู่ครบ โอ้ สภาพนี้หา พูดตรงๆว่าสภาพเนี้ย บอกเลยหาไม่ได้แล้วนะ คือส่วนใหญ่ที่อ่าต้องพูดจากผ่านจากสายตาแล้วกันเนาะ ที่เคยเห็นบ้าง ต้องพูดว่าที่เคยเห็นบ้างแล้วกัน หรือว่าเคยสัมผัสมาบ้างแล้วเนี่ย คือรถปีประมาณนี้เนี่ย อย่างน้อยๆต้องมีเบาะแตกบ้าง แต่คันนี้ไม่มี ไมล์ก็น้อยด้วย เบาะคันนี้ไม่แตกหนังไม่ขาด ไม่มีแบบรอยพับของเบาะที่แบบว่าเหี่ยวจนเขาเรียกว่าอะไรนิ่มจนมันพับได้อะไม่ถึงขั้นนั้นนะ คันนี้ยังไม่ที่ที่ผมเห็นมันคันนี้ยังไม่มีนะ มันอาจจะมีบ้างตามการใช้งานแต่ไม่ได้หนักนะครับ อย่างเช่น เนี่ยมีรอยแค่นี้ประมาณนี้แค่นี้เองนะครับ มาดู feel ด้านหลังกันบ้าง นี่พอพับมาปุ๊บเบาะก็ตัวเบาะก็จะเลื่อนหน้ามาให้ตืดมาแบบนี้ อือโอเค ก็พร้อมที่จะเข้าไปข้างในได้แล้ว พร้อมมุดนะครับ อ่าอึบอ่ะพอปรับเข้ามาปุ๊บเบาะก็จะเลื่อนกลับเข้ามาให้ที่เดิมตามตามตำแหน่งที่อ่าคนนั่งข้างหน้าเซตไว้นะครับ แล้วดู feel จากข้างหน้าไปนี่ feel จากข้างหลังไปด้านหน้า โอ้โห มันให้ความเป็นเบนซ์คลาสสิกที่ยังดูสปอร์ตแล้วก็ยังดูทันสมัยอยู่นะ เอาจริงๆแล้วคือ feel เนี้ยสวยอยู่นะ เอาจริงๆมันยังไม่พูดตรงๆว่ามันก็ยังไม่โบราณอะแต่สวยอยู่นะครับ มันก็ยังมีจอกลางมีเข็มไมล์ปี มีจอไอตัวเรือนไมล์ตัวนี้เป็นดิจิตอลให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็นคือแบ่งชัดเจนว่านั่งได้แค่สองคนเท่านั้น แบ่งชัดเจน อันนี้ก็จะเป็นที่วางของทั่วไปนี่ก็เป็นช่องวางแก้วนะครับอู้ แบ่งให้เป็นสองขนาดด้วยเนี่ย อันนี้วางแก้วเยติ อันนี้ก็จะวางวางแก้วพวกเซเว่นแก้วน้ำแข็งเซเว่นเจ็ดบาทปะ เออ Slurpee ขวดเอแก้วกลางก็พอไหว อันเนี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นแก้วเยติน่าจะได้นะครับ ส่วนมีที่พักแขนไหมคันนี้บ่งบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรถทรง coupe หรือสองหรือที่นั่งสองบวกสองนะครับ อืมนั่นแหละ โอเค ทีนี้ขอพาไปดูฝาท้ายและเครื่องยนต์กันบ้าง สภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับ คือต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย เจ้าของเดิมมาค่อนข้างที่จะรัก รักษาไหมรักษานะ ต้องพูดว่ารักษาเลยแหละ อืม คือแล้วทีเนี้ยรักษาไม่พอไม่ได้ใช้ด้วยละกัน แทบจะไม่ได้ใช้นะครับ อืม รถเกือบสิบปี ต้องพูดว่าคันนี้รถเกือบสิบปี แต่สภาพยังโคตรกริบ นะครับ ดูนะ ไล่ตามขอบมา นี่ คือทุกอย่างยังสมบูรณ์อยู่เลยอะยังไม่มีการ คือพูดง่ายๆว่าเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ร่องไอ้รอยที่เป็นไอ้คราบฝั่งของน้ำที่มันยังอยู่ตรงนี้นะครับ คือทำความสะอาดได้แค่นี้แหละมันไม่ออกแล้วอะนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองขัดอีกรอบหนึ่งลองช่วยพี่พัดเขาขัดอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ไม่น่าออกแล้วแหละนะครับ แต่คันนี้บอกเลยว่าคันนี้เนี่ย ถุงก๊อฟเหลือๆเหลือๆนะต้องบอกว่าเหลือๆคือวางพาดไปพาดกลางเนี่ยเพราะไม่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากเหลือเฟือนะครับ แล้วก็ถ้ายาวกว่านี้เนี่ย พับกลางไม่ได้ แต่มันพับตรงกลางนี้ไม่ได้นะ แต่พับเบาะฝั่งนี้ได้เออพับเบาะสองฝั่งนี้ได้นะครับ โอเค นี่ แต่คันนี้มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อย แล้วถามว่าชัดไหม ถ้าเทียบในรถอ่าเจนนั้นอะยังชัดนะ ถือว่าชัดนะครับ เออ เป็นเป็นทรงที่บอกว่าเซ็กซี่ที่สุดเลยเซ็กซี่นะ คือทรงอะโอเคเลยแหละคือรู้สึกว่าชอบนะ ตัวผมเองอะมัน ให้ความเซ็กซี่ดีนะครับ หรือว่าผมเป็นโรคจิตที่ว่าชอบรถที่เส้นสายเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเค สภาพห้องเครื่องเป็นไง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึง อ่า เปิดง่ายๆเลยโช้ค ฟืด ทุกอย่างยังเนียนๆ clean ๆนะครับ ยังไม่มียังพูดง่ายๆว่ารถคันนี้ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุการชนหนักหรืออะไรเลยนะ นี่เห็นปะน็อตหัวน็อตเต็มนี่ ดูตรงนี้ผมนี่หัวน็อตเต็มสีเต็มเต็มเต็มหมดเลยนะครับแล้วเวลาลูบลงมาเนี่ย อือหือ คือลูบมาแล้วเนี่ยไม่ไม่เจอรอยหรืออะไรเลยนะ แล้วดูหัวน็อตดิยังไม่เคยแกะเลยนะครับ ไล่มา อือหือ เลเบลยังอยู่ครบนะครับ นี่ หัวน้องหัวน็อตยังอยู่ครบสียังเต็มยังแน่นอยู่แล้วดูตรงหัวตามหัวเลย อือหือ โคตรเนียน แล้วดูสภาพห้องเครื่องโดยรวมเนี่ยยังยังสด ดูดิ อันนี้คือต้องบอกว่าคันนี้ cleaning มาเรียบร้อยแล้วนะนะครับ คือ cleaning มาหมดแล้ว คือฝาห้องทำความสะอาดห้องเครื่องเนี่ยโอเค คือยังไม่มีอ่ารอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องหรือรั่วอะไรใด ๆนะครับ ไม่มี คือเกียร์เครื่องทุกอย่างยังสมบูรณ์ใช้งานได้ปกตินะครับ เติมแน่น ๆ เลยปิดฝาประตู เอ้ยฝากระโปรงไม่ใช่ฝาประตูฝากระโปรงนะครับ คือเส้นสายคันนี้มัน แล้วดูตรงกลางอ่ะคือความรู้สึกว่าถ้าคันผมว่านะ ในสายตาผมอะคือทรงไอ้ตรงกลางตรงเนี้ยผมว่าสวยที่สุดแหละ นี่ ทรงมันไล่มาวืดมาอย่างนี้ คือสวย คือมันจะหน้าทิ่มๆหน่อยแต่มันก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มันให้ให้ feel ที่ รถคือรถซิ่งซิ่งรถสปอร์ตสปอร์ตหน่อยจะหน้าทิ่มๆหน่อยนะสมัยไอ้รถยุคไอ้ gen นั้นน่ะเนาะคือเขาจะเน้นแบบว่าออกหน้าทิ่มนิดนึงตูดยกๆหน่อยหน้าทิ่มๆนะครับ แต่มันก็สวยนะ แต่เลขบอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์โคตรน้อย น้อยจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไฮไลท์เลยที่หลายๆ คนที่ชอบฟังเพลงนะครับ วับ เครื่องเสียงของ Harman Kardon มาให้นะครับ เป็นเฉพาะตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นตัวสุดท้ายที่จัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ จัดเต็มสุดๆ แล้วคันนี้กล้องมองหลังมีมาให้นะครับ ดูดิ ท่านในเทียบกับรถอ่า ไอรถ gen นั้นเนี่ย ชัดนะ ผมตอนที่ผมถอยเข้าซองตรงเนี้ย ถอยเก็บตรงเนี้ย แล้วไฟตอนมันกลางคืนแล้วแหละ ตอนนั้นมันประมาณกี่โมงนะ ประมาณห้าโมงแล้ววันนั้นรู้สึกว่าฝนตกหรือเปล่า มันฟ้ามืดมืดครึมๆอ่ะเออพอเปิดใช้ใช้กล้องมองหลังปุ๊บคันเนี้ยชัดมันมันดันแสงสว่างดีนะ ในรถในรถของยุคนั้นอ่ะ ใช้ได้เลยนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวก่อนขอเนี่ยสตาร์ทใหม่ ดึบ โอเค สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมไปดันเข้าเข้าเกียร์ N ไว้เอ้ยเข้าเกียร์ R ไว้ก็เลยสตาร์ทไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ขอเนี่ยลาก belt มานิดนึง นี่ belt แดง AMG Plus แบบนี้เบาะดำตัด เบาะดำตัดด้ายแดง พร้อมตรงกลางเป็น Alcantara มีมาให้สุดยอด สุดยอดไปเลยแล้วคันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นเร็วมาก เพราะคันนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะก็บอกว่าคันนี้มีแอร์หลังให้ด้วยแล้วบอกเลยว่าแอร์คันนี้เย็นโคตรเร็ว เอออาจจะเป็นด้วยว่าห้องโดยสารคันนี้มันเหมาะกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะต้องพูดว่า เฉพาะนั่งสองคนละกัน มันเลยเย็นเร็ว หรือว่าอาจจะห้องโดยสารเล็กลงกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะอาจจะเป็นด้วยทรงรถนะครับสองประตูสองที่นั่งบวกสองนะครับ โอเค หัวเกียร์แบบนี้ รู้สึกว่าชอบอะหัวเกียร์นี่มันให้ความคลาสสิกของเบนซ์มากๆเลยนะ คือชอบ feel หัวเกียร์ชอบ feel แบบหัวเกียร์ล่างๆอะดีกว่าแบบว่าไปอยู่ไอ้ตรงก้านตรงก้านอะเนาะ คือตรงก้านถามว่าดีไหมมันก็ดีตรงกลางเนี้ยเขาก็จะได้เป็นอ่าจอ center commander หรือจะเป็นเขาเรียกพวก touch pad touch pad นะครับ แบบนั้นก็โอเค ก็อาจจะมีเหตุผลนั้นก็ได้ที่ว่าเอาหัวเกียร์เอาหัวเกียร์ออกใช้เป็นเกียร์ไฟฟ้าไปอยู่ที่ก้านปัดเอตรงก้านตรงนี้แทนนะครับ โอเค ทีนี้เบรกมืออยู่ไหน นี่ นี่นะหนึ่งสองสามอ่าดึงเรียบร้อยแล้ว แล้วเวลาเราจะใช้เบรกมือทำไงอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ดึงไอ้พวงมาลัยขึ้นนิดนึงนะครับ อ่ะแบบนี้ออก เห็นตรงเห็นตรงเท้าที่ผมเขี่ยตรงนี้ไหมเหยียบไปเลย <laughs> อย่างนั้นเลยนะครับ ใครเคยขับ Camry หรือโตโยอ่าต้องพูดว่า feel เดียวเหมือนโตโยต้าที่อารมณ์เบรกมืออ่ะจะอยู่ที่เท้านะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนแต่ถ้าเป็น Camry อ่ะก็คือเราเรากระแทกลงไปซ้ำอีกทีนึงก็จะเด้งออกมาเองนะครับ แต่คันนี้ดึง เรียบร้อย โอเคปลดเบรกมือเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยเหยียบปุ๊บ แล้วก็ดึง อ่ะเรียบร้อย แต่อย่าอย่าเผลอเหยียบสลับกันนะ โอเคแต่อย่าเผลอต้องพูดว่าอย่าเผลอเหยียบสลับกันนะ ไม่งั้นจะเปลี่ยนจากเบรกอ่าเบรกเบรกหน้าเนี่ย เป็นเบรกหลัง อย่าเผลอเหยียบสลับกันนะเออแต่คันนี้บอกก่อนว่าเลขไมล์น้อยๆเนี่ย เลขไมล์แค่เจ็ดหกเจ็ดสองสามหรือว่าเจ็ดหมื่นหกนะครับเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามกิโลเท่านั้นนะครับเราบอกเลยว่าราคาคันนี้ประหยัดมากๆเลย เดี๋ยวไปรอฟังกันท้ายคลิปได้เลยครับ โอเคทีนี้พอมาเดี๋ยวขอไม่อนุญาตมาพูดให้ฟังในอ่าขออนุญาตมาพูดให้ฟังแล้วกันของ feel การขับขี่ของรถคันนี้บ้างนะครับ โอเค ผมเข้าเกียร์ไหลปล่อยไหลไปละเรื่อยๆ คือ feel พวงมาลัยเนี่ย ใช้ได้นะ คือรถ gen นั้นอ่ะ มันถามว่ามันแข็งกระโตกกระตากไหมคือ สมัยนั้นมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะ รู้สึกว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะนะครับ เนี่ย ดูดิ ก็สบายนะ นุ่มนวลดีนะครับ นุ่มนวลนุ่มนวลคือสามารถคือสามารถขับเป็น daily use ได้หนึ่งคัน คือมันขับสามารถขับแบบว่าใช้ชีวิตประจำวันได้เลย โดยที่ยังอยู่ใน look ของรถสองประตูหรือรถ coupe นะครับ คือมันสามารถใช้ได้ได้ได้เลย จริงๆนะ ดูดิ คือมันขับสบายมากนะครับ อ่าผมขออนุญาตปิดโหมด Eco แป๊บหนึ่งอ่าปิดโหมด Eco ปุ๊บ อ่าทีนี้รอบมันรู้สึกว่าแอบจะตึงขึ้นนิดนึงสกิดก็ติดขึ้นเห็นไหมมันจะแอบหน่วงน้อยลงกว่าคันตอนที่เปิด Eco นะครับ แล้วตอนนี้พอเรามาเปลี่ยนเปิดเป็นโหมดสปอร์ตตรงนี้ก็จะเป็นขึ้น S เลยนะครับ เดี๋ยวขอลองดูว่า <coughs> คันนี้พวงมาลัยจะแข็งขึ้นบ้างไหมนะครับ ถ้าแข็งขึ้นก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับลุ้นพร้อมกัน เฮ้ย มันไม่ได้แข็งนะ แต่มัน firm ขึ้น มันไม่ได้แข็งนะ แต่ firm ขึ้น คือหัก คือมันถ้าทุบถ้าเทียบรถของ gen ใกล้ๆกันละกันเนาะ มันจะรู้สึกให้ความที่เอ่อมันเลี้ยวไวความพวงมาลัยมันไวขึ้นนั่นแหละ พูดง่ายๆ ถ้าคือพวงมาลัยมันไวขึ้น แล้วก็พวงมาลัยไม่ได้แข็งยังรู้สึกว่าแอบหนืดขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวมากๆเลยนะครับ แล้วก็พวงช่วงไอความ firm ของพวงมาลัยมันไวขึ้นนะครับ รู้สึกว่าโอเคนะเออใช้ได้ใช้ได้ โอเคเลย คือรถในราคาต้องบอกว่าคันนี้ผมเคยเปิดไปแล้วรถคันนี้ลดในรถราคาคันนี้ไม่ถึงหนึ่งล้านบาทได้ขับเบนซ์สองประตูเป็นทรง coupe รถสปอร์ตแบบนี้นะครับรถราคาประหยัดแบบนี้มีที่ โฟร์ King Luxury Car แล้วนะ สภาพใหม่ๆกิ๊บๆเนียนๆแบบนี้โอเค สามารถใช้ได้เลยในชีวิตประจำวันแต่ละแต่ละวันได้เลย แล้วรถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ โคตรประหยัดเพราะคันนี้เครื่องแค่เครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันหกร้อยซีซีพละกำลังแค่หนึ่งพละกำลังแรงม้าฟังดูตัวเลขอาจจะไม่ได้เยอะนะ คือละพละกำลังแรงมาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก คือคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ตัวคันนี้มันเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ ต้องพูดว่าคันนี้มันเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ม้าเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าเนี่ยใช้ได้นะครับ อ่ะผมขอเรียงใหม่รู้สึกว่าเมื่อกี้ผมลิ้นพันกัน อ่ะคันนี้พละเอพละกำลังเครื่องยนต์ขนาดเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยซีซีเทอร์โบนะครับพละกำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับ มากับเกียร์ เจ็ด speed หรือ เจ็ด G Tronic นะครับเนียนๆเลยใช้ได้นะครับ โอ้ยแต่เออโอเค คือมันเนี่ยขอขึ้นลงระนาดแล้วกันขอขึ้นลงระนาดโอเควัดเลยหนึ่งสองสามคือ feel ด้านถ้าตอนนี้ขึ้นลงระนาดครั้งแรกเนี่ยสิ่งที่สัมผัสได้เลยนะ คือข้างหน้ามันมันหนึบมันยุบอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามันยุบอย่างเงี้ยแบบยุบยุบอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าข้างหลังอ่ะ อันนี้คือเข้าใจได้นะ คือเข้าใจได้ว่าข้างหลังมันเบากว่าข้างหน้ามันไม่ คือข้างหน้าข้างหลังมันไม่มีเครื่องยนต์ไง มันมีแต่ตัวโครงรถแล้วก็เบาะ อ่ะเห็นไหมอ่ะเนี่ยคือข้างหลัง feel ของข้างหลังจะดูจากการสั่นของกล้องก็ได้ครับ นี่ feel ถามว่าถ้าใช้ในชีวิตประจำวันซีเรียสไหมไม่ คือใช้เหมือนรถรถสี่ประตูทั่วไปได้เลย รถ daily use ปกติได้เลยครับ คือคันนี้รู้สึกว่าโอเค ได้ความหล่อด้วย ใครที่ชอบรถสองประตูเท่ๆนะ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ได้ลดละลดราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาท เออ เปิดเกินเกินให้แล้วนะ รถคันนี้ไม่ถึงหนึ่งล้านบาท แต่ได้ขับเบนซ์สองประตูแบบนี้เท่ๆ แล้วเป็นตัว เอ็ม จี ด้วย โอ้ใช้ได้นะครับ แต่คันนี้เป็นต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไมล์เป็นไมล์กิโลนะ เป็นไมล์เป็นไมล์ per hour ไม่ใช่กิโล per hour นะ เป็นไมล์ per hour ก็คืออ่ะเดี๋ยวขออธิบายให้ฟังแล้วกันนะ เดี๋ยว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 ขออนุญาตเข้าไปจอดก่อนนะครับ อ่ะอีกรอบหนึ่ง โยกคือข้างหน้าโยกแค่นี้แต่ข้างหลังอ่ะดุ๊บปึกนี่มันจะ feel ไม่แข็งเหมือนรถกระบะแบบนั้น มันยังให้ความนิ่มนวลอยู่แต่ถ้าถ้าเทียบถ้านึกภาพออกอารมณ์เหมือน โช้คมันแข็งแข็งกว่าข้างหน้าเพราะว่าด้วยด้วยความข้างหน้าเนี่ยมันมีเครื่องยนต์และก็เกียร์เนาะแต่ข้างหลังนี่ไม่มีอะไรถ่วงก็คือจะเป็นโครงรถเบาะท้ายรถฝาท้ายแค่นั้น นะครับโอเคคันนี้มาเลขแค่เลขไมล์แค่หนึ่งเอ้ยเจ็ดหกเจ็ดสามสองไอ้สองสามนะครับแต่รอบวงตรงนี้เนี่ย เป็นไมล์ per hour ตรงนี้เป็นไมล์ per เป็นไมล์ per hour นะคือจะไล่ตั้งแต่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ ร้อยแล้วก็ไล่มาถึงหนึ่งร้อยหกสิบไมล์หนึ่งร้อยหกสิบไมล์ถ้าเทียบเป็นหน่วยกิโลก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบหรือเปล่าประมาณนี้หรือสองร้อยแปดสิบวะไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกเออคือหนึ่งไมล์กับหนึ่งถ้าเทียบถ้าคูณเลขนะหนึ่งไมล์อ่าของกิโลเนี่ย ต่อหนึ่งจุดอ่าถ้าถ้ากิโล หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดหก กิโลเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งไมล์นะครับถ้าจำไม่ผิดผิดถูกขออภัยหรือใครทราบก็ช่วยบอกผมทีนะครับหรือว่าผมคิดผิดคิดถูกไงแต่ผมพอเข้าใจนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าตัวเลขกลมๆเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดสอง นะครับประมาณนี้เลขไมล์แค่นี้อ่ะโอเคไปปิดคลิปกันดีกว่าคันนี้อ่ะเดี๋ยวพูดจะพูดนานกว่านี้เดี๋ยวจะเริ่มเบื่อกันนะครับไม่พูดสเปคเยอะพูดเลยว่าไม่พูดสเปคเยอะแน่นอนเพราะเดี๋ยว <coughs> คนดูจะเบื่อเอา กลัวคนดูจะเบื่อกลัว อ่าคนดูจะทิ้งผมไปไปดูช่องอื่นเออกลัวตรงนี้แหละเอาละคันนี้มากับรุ่น Mercedes ทวนอีกรอบมากับรุ่น Mercedes-Benz C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe นะครับหรือ Coupe นะครับรถสองประตูที่นั่งสองบวกสองแบบนี้นะครับไฟหน้าแบบนี้ไฟหน้าแต่ต้องบอกว่าไฟหน้านี้เป็น bi-xenon แล้วนะครับโอเคมันมีไฟไม่ได้ทำ running light มีมาให้ตรงนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ล้อ AMG ลายดาวแฉกแบบนี้เป็นดอกจันแบบนี้สวยๆเส้นสายแน่นๆคมๆแบบนี้ยังไม่มีการเคาะหรือชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อรถผิดกฎหมายที่ร้านโฟกิงไม่รับเข้ามาเลยนะครับนี่ โคตรเท่เลยพี่ ไฟ daytime นั้นไฟไฟ daytime running light เป็น แอล อี ดี แบบ full นะยกเว้นไฟถอยอย่างเดียวที่เป็นหลอดนะครับคันนี้นะโอเคเรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันนะครับเรื่องราวก็ตามนี้เนาะนี่สวยๆเลยมากับรุ่น ซี หนึ่งแปดศูนย์ แบบนี้ในราคาต้องบอกว่าคันนี้ลดราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทได้ขับเบนซ์สองประตูหล่อๆเท่ๆแบบนี้ในในรถ C Class ของเบนซ์นะครับนี่คันนี้ผมบอกเลยว่าราคาป้ายแดงบอกเลยว่ามีประมาณสามล้านประมาณนะสองถึงสามประมาณนี้นะครับประมาณสองกลางถึงสามล้านประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วคันนี้เหลือแค่แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทมาเอาไปเลยได้เป็นเจ้าของเท่ๆขับหล่อๆเบนซ์สองประตูตัว AMG ใช้รถใช้งานชีวิตประจำวันได้ประหยัดน้ำมันโคตรๆนะครับแล้วดูดิเนียนๆใสๆแบบนี้มีที่โฟคิง Luxury Car เท่านั้นครับเรื่องราวก็ตามนี้เนาะเอาล่ะหากลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อ Jack ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า นะครับหรือว่าจะมาดูรถที่ที่นี่เลยโฟคิง Luxury Car อยู่เส้นเกษตรนะมีตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก บี ห้า เท่านั้นนะครับอยู่ข้างๆโรงพยาบาลนวเวชเลยหรือว่า search ที่ search ใน Google Map โฟ King Luxury Car ขึ้นเลยนะครับหรือ add ไลน์ผ่านเบอร์นี้ให้ Jack ส่งลง location ให้ได้เลยนะครับเรื่องราวก็ตามนี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย